สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันในเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุ ภาพแรกที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็น 4 พฤติกรรมเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะ 1. ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ อันนี้เพิ่มความเสี่ยงแน่นอน 23 เท่าเลยนะคะ 2. อุ้มเด็กเล็กนั่งตักขณะขับขี่ไปด้วย อันนี้เพิ่มความเสี่ยง 8 เท่า 3. มีเด็กเล็กโดยสารมาด้วยโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแล อันนี้จะเพิ่มความเสี่ยง 4 เท่า น้อยลงมานิดนึงนะคะ ต่อไปสุดท้ายแต่งหน้าทำผมสำหรับคนที่เป็นคนขับรถเป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้ชอบแต่งหน้า บนรถ อันนี้จะเพิ่มความเสี่ยงประมาณ 0.5 นะคะเท่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนั้น สามารถลดลงได้หากเราช่วยปฏิบัติตนดังนี้ 1. ไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ 2. เปิดไฟส่งสัญญาณกับผู้ขับขี่คนอื่น 3. คาดเข็มขัดนิรภัย 4. ไม่ขับรถเร็วเกินไป 5. นำรถเข้าศูนย์เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของรถด้วยนะคะ 6. ขับรถเวลาที่เหมาะสม และ 7. เมาไม่ขับนะคะ ขับรถมีน้ำใจสร้างวินัยจราจร